ทางฝั่งของโอนาน่าเนี่ยแกไปเรียกร้องค่าเหนื่อยให้เอเย่นไปคุยกับสโมสรด้วยครับเพราะว่านักเตะของปีศาจแดงทุกคนนะครับโดนลดค่าเหนื่อย
ครับ
25% หลังจากที่ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปเลยนะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดอย่างซานโชจากค่าเหนื่อย 300,000 มันลงมาเยอะนะมันเหลือประมาณแบบ 200,000 กว่าๆเนี่ยภาพนี้ครับ
โอ้โห นี่ไงที่เห็นอยู่
เนี่ยนะครับคือมันก็เป็น 1จุด
โอ้โหสนาม
โอ้สนามมันแย่ครับนักฟุตบอลเนี่ยถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมครับมันก็คือมีกฎอยู่นะครับเป็นกฎในสัญญาเลยว่าห้ามทำอะไรเสี่ยงๆอาจจะไม่ได้เคสร้ายแรงเหมือนกับนอยเออร์ที่ไปเล่นสกีเกือบโดนยกเลิกสัญญานะครับที่ขาหักครับ
อ่า อ่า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  ครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ภาพแบบนี้หลุดออกไปแล้วคุณไม่มีปัญหาอะไรกับร่างกายเลยคุณลงสนามได้ตามปกติคุณก็รอดตัวนะครับ
อืม
เหมือนคุณไปโก้งมาอย่างเงี้ยครับแล้วคุณซ้อมไหวคุณรอด
อ่า
แต่ถ้ามาแล้วแบบกลิ่นละมุดมาเลยหรือว่าโอนาน่าอย่างเงี้ยไปเจ็บ
แล้วดูสภาพสนาม
ดูแลตัวเองไม่ดีมันไม่ได้ครับนักฟุตบอลต่อให้บอกเล่นกับเพื่อนนะครับถ้าไปแล้วพร้อมเล่นรอดถ้าเจ็บเมื่อไหร่
เตรียมตัว
สวยครับ <laughs> ทีนี้ครับย้อนกลับไปคือโอนาน่าครับเขาไปขอปรับปรุงสัญญาครับเพราะว่าเขาเองก็โดนลดค่าเหนื่อย 25% นะครับโหเป็นสิ่งที่ทั้งบอร์ดบริหารและรูเบน
อืม
อโมริมไม่เห็นด้วยนะครับฟอร์มการเล่นคุณก็ไม่ดีนะครับ
อืม
แมนยูไนเต็ดย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะจบอันดับ 15 นะครับแพ้รอบชิงยูโรปาลีกนะครับมันก็เลยเป็น2กระทงนะครับแล้วก็ผลงานก็ไม่ดีอีก
อืม บวกกัน อ่า
ใช่ครับ